สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับคุณครูเชอรี่แล้วนะคะ คุณ KruPhetcharat Apaipak ค่ะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของพี่ๆม.3 นั่นเองค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ชื่อหน่วยว่าเทคโนโลยีสารสนเทศนั่นเองค่ะ เรามาดูมาตรฐานก่อนเลยนะคะ มาตรฐานว 4.2 ค่ะ เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัดค่ะว 4.2 ม 3/4 ค่ะ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ และมีความรับผิดชอบต่อสังคม ปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ใช้ลิขสิทธิ์ของผู้อื่นโดยชอบธรรมนั่นเองค่ะ วันนี้เรามาดูจุดประสงค์ที่เราจะเรียนกันดีกว่าค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ สามารถใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างปลอดภัย และมีความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นเองค่ะ อย่างที่คุณครูพูดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยค่ะว่า หน่วยที่ 3 นี้นะคะ เราจะประกอบไปด้วยกัน 3 หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ หัวข้อที่2นะคะจะเป็นเรื่องของกฎหมายคอมพิวเตอร์ และหัวข้อสุดท้ายจะเป็นหัวข้อของเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ เรายังอยู่กับหัวข้อแรกอยู่นะคะ ชื่อหัวข้อว่า เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จากคาบที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปเนี่ยค่ะ คุณครูอยากถามเด็กๆว่านักเรียนคิดว่า ร้านค้าที่ดีที่น่าเชื่อถือเนี่ยควรมีลักษณะอย่างไรบ้าง จากที่เราเรียนสัปดาห์ที่แล้วเราน่าจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าร้านค้าที่ดีที่น่าเชื่อถือเนี่ยเราควรจะมีลักษณะแบบไหน เราควรจะเลือกร้านแบบไหนใช่ไหมคะ เด็กๆลองตอบคำถามครูข้อนี้กันนะคะ คราวนี้ เรามาดูต่อเลย หลังจากที่เรารู้แล้วเนี่ยว่าลักษณะของร้านค้าที่ดีเป็นยังไง คุณครูอยากถามเด็กๆว่าเวลานักเรียนเนี่ยจะใช้งานเว็บไซต์เหล่านี้ค่ะ เด็กๆจะ สมัครใช้งานอย่างไรใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Instagram Line ก็ตาม เด็กๆสามารถ เข้าได้เลยไหม มันต้องสมัคร Account ก่อนถูกต้องไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าเนี่ย ก่อนที่เราจะใช้งานโปรแกรมพวกนี้ค่ะ จะต้องมีการสมัครก่อน แล้วเด็กๆสมัครยังไง เด็กๆลองคิดดูนะคะ พวกนี้มันจะต้องมีการลงชื่อเข้าใช้ก่อน ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้น ในการลงชื่อเข้าใช้เนี่ยเขาจะต้องเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลต่างๆ ข้อมูลเหล่านี้ค่ะ มันสามารถส่งผลเสียให้กับเราได้ เช่นอะไร เขาอาจจะนำข้อมูลเราอะไปใช้ต่อก็ได้ ถ้าในกรณีที่เว็บไซต์นั้นไม่น่าเชื่อถือ ถูกต้องไหมคะ เขาอาจจะใช้ข้อมูลเราเนี่ยไปขายหรือเอาไปใช้ต่อได้เลยนะ มันเลยเป็นเรื่องที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเราจะต้องใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างระมัดระวังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบนะคะ หรือการใช้งานโดยมีจิตสำนึก มีจริยธรรมที่ดีนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันเป็นแบบแผนของความประพฤติหรือเป็นหลักเกณฑ์ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอยู่แล้วนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติร่วมกันเนี่ยเราจะต้องมีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างมีความรับผิดชอบนั่นเอง ทีนี้การใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยค่ะ เราจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐาน 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ ประเด็นแรกก็คือความเป็นส่วนตัว ประเด็นที่ 2 ค่ะ ความถูกต้องแม่นยำ ประเด็นที่ 3 ความเป็นเจ้าของ และประเด็นที่ 4 คือเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มดูประเด็นที่ 1 กันเลยนะคะ ประเด็นที่ 1 คือความเป็นส่วนตัวค่ะ คือมันเป็นสิทธิ์ที่เจ้าของอะค่ะ เขาจะสามารถกำหนดความเป็นส่วนตัวของข้อมูลตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดสิทธิ์ของเราไว้แล้วเนี่ยว่าเราอะไม่ให้เผยแพร่ให้กับผู้อื่นนะ ไม่ให้นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์นะ แต่ เมื่อใดก็ตามถ้าเกิดมีการกระทำที่เขานำข้อมูลเหล่านี้ค่ะ ที่เราบอกว่าเราไม่ให้เขานำไปใช้ประโยชน์ ไม่ให้เขาไปเผยแพร่ แล้วเขานำไปเผยแพร่เนี่ยค่ะ อันนี้คือสิทธิ์และสิทธิ์ของเราและ ถ้าเกิดเขาทำแบบนี้ปุ๊บ แปลว่าเขาละเมิดสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราอะค่ะจะอยู่ในบทบาทของผู้ใช้สารสนเทศ หรือจะเป็นผู้ให้บริการสารสนเทศก็ตาม เราจึงจะต้องตระหนักถึงจริยธรรมในเรื่องของความเป็นส่วนตัวนะคะ ถ้าหากว่าเราอยู่ในฐานะของผู้ให้บริการ เราก็ไม่ควรที่จะไปละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้บริการนะคะ เช่นอะไร เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูจะได้มองเห็นภาพ นี่ เช่น พนักงานธนาคารค่ะ ทุจริตยังไง เขานำข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ รวมถึงเลขบัตรประชาชน ไปขายต่อให้บริษัทประกัน เพื่อให้บริษัทประกันเนี่ยโทรเข้ามาขายประกันกับเรานั่นเอง แบบนี้ค่ะ ถือว่าถ้าสมมุติว่า ตัวเราเป็นพนักงานธนาคารคนนี้นะคะ ที่เป็นคนขายข้อมูล เราเนี่ยถือว่าอยู่ในฐานะของผู้ให้บริการนะคะ เรากำลังละเมิดสิทธิของผู้ใช้บริการอยู่ แต่กลับกันถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่โดนขายข้อมูลไป ข้อมูลเราถูกขายให้บริษัทประกัน เราเนี่ยเป็นผู้ใช้บริการที่ถูกละเมิดอยู่นั่นเองนะคะ พอมองเห็นภาพไหมลูก ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ประเด็นที่2นะคะ ประเด็นที่2เป็นเรื่องของความถูกต้องแม่นยำค่ะ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆอะค่ะ เราจะต้องให้ความสำคัญกับความถูกต้องแม่นยำของข้อมูลนะคะ พอข้อมูลดังกล่าวเนี่ยค่ะ พอเราเผยแพร่ไปปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างมันรวดเร็วมาก มันไวมาก มันเข้าถึงได้ง่าย เพราะฉะนั้น จริยธรรมสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เผยแพร่หรือนำเสนอข้อมูลต่างๆอะค่ะ ควรที่จะต้องตระหนักถึงความถูกต้องแม่นยำนะคะ ควรคิดวิเคราะห์กลั่นกรองข้อมูลให้ดีก่อนที่จะนำเสนอนะคะ ผู้เผยแพร่เนี่ยควรมีความรอบคอบในการนำเสนอข้อมูลค่ะ และควรที่จะปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไร ยกตัวอย่างเช่นนี่เลย มีคนเอาข่าวไปค่ะ ไปโพสต์ใน Facebook ว่าโรงพยาบาลรามาเนี่ยทำคลอดเด็กเสียชีวิตนะคะ เนื่องจากว่ามีการใช้มีดผ่าตัดอะค่ะ ปาดโดนคอเด็กคนนี้ค่ะจนเสียชีวิตเลย เป็นยังไงคะ สรุปโรงพยาบาลรามาออกมาแถลงข่าวว่าสิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยไม่เป็นความจริง ไม่มีข้อมูลว่าคนนี้ค่ะเขาเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลเลย ไม่มีข้อมูลบุคคลนี้ปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลของโรงพยาบาลนะคะ เป็น fake news เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเป็นการให้ข่าวสารที่ผิดทำให้ได้รับความเดือดร้อนก็ถูกฟ้องร้องกันไปตามระเบียบ หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเองนะคะ เน็ตไอดอลต่างๆนะคะ ที่ออกมาให้ข้อมูลว่าเฮ้ยทำแบบนั้นแล้วจะเป็นอย่างนี้กินตัวนี้แล้วจะขาวแล้วถ้ามันไม่เป็นความจริงอะค่ะ ทุกอย่างมันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอะมันถูกดูดถูกเก็บข้อมูลไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรให้คิดดีๆ ถ้าเกิดโดนฟ้องร้องโดนอะไรขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันเป็นเรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยทันทีนะคะ ข้อที่3ค่ะ ประเด็นที่3เป็นเรื่องของความเป็นเจ้าของค่ะ ในกรรมสิทธิ์อะค่ะที่เราถือครองทรัพย์สินเนี่ย ซึ่งทรัพย์สินนั้นนะคะอาจจะจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ก็ตาม จับต้องได้เช่นอะไร เช่นคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยค่ะ ทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้ล่ะ จะเป็นอะไร ง่ายๆเลยค่ะ ทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ แม้กระทั่งรูปภาพก็ตาม ทุกอย่างมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญานะคะ ปัจจุบันเนี้ยเทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้นนะคะ เราสามารถสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ในรูปแบบของดิจิทัลได้แล้ว แล้วมันมีการนำเสนอข้อมูลทางออนไลน์นะคะ ทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ย หรือแม้กระทั่งการทำซ้ำ การลอกเลียนแบบได้ง่าย เนี่ยค่ะ เมื่อสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันมีลิขสิทธิ์ของมัน เมื่อมีการละเมิดเมื่อไหร่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นการนำมาใช้ นำมาเผยแพร่ต่อ หรือแม้กระทั่งการเอามาดัดแปลงลอกเลียนแบบเนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ เขาเรียกว่าการละเมิดลิขสิทธิ์ มันเป็นการขาดจริยธรรมนะคะ โดยที่ไม่คำนึงถึงความเป็นเจ้าของของผลงานนั้นๆเลย ยกตัวอย่างกันเลย ดูตัวอย่างค่ะ เช่น นี่เลย ข่าวนี้ดังมาก หนุ่มกะลาโดนฟ้องอ่วม 60 ล้าน เนื่องจากว่าอะไรคะ เนื่องจากว่าหนุ่มกะลาเนี่ยนำเพลงยามของลาบานูนนะคะ ขึ้นไปร้องตามคอนเสิร์ตต่างๆ ทำไมถึงโดนฟ้องลิขสิทธิ์ ด้วยความที่เพลงยามของหนุ่มกะลาเนี่ยของที่หนุ่มกะลานำไปร้องอะค่ะ มันเป็นเพลงของบริษัท Music Park นะคะ ซึ่งตัวหนุ่มกะลาอยู่กับอีกค่ายหนึ่งนำเพลงของค่ายอื่นไปร้อง ถ้าร้องเฉยๆร้องเล่นๆกันถามว่าผิดลิขสิทธิ์ไหมไม่ผิดนะคะ แต่เขานำไปร้องตามคอนเสิร์ตต่างๆ มันเหมือนกับเป็นการหารายได้ใช่ไหมคะ เล่นคอนเสิร์ตมีการจ้างงานไปแล้วไปร้องเพลงของเขา เขาเลยสามารถถูกฟ้องร้องได้เลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ทรัพย์สินทางปัญญาของบริษัทเขาอะค่ะ แล้วเรานำไปใช้หากิน นำไปใช้ก่อให้เกิดรายได้เนี่ยค่ะ อันนี้จะโดน ฟ้องลิขสิทธิ์ทันทีเลยนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราจะนำ เพลงนำรูปภาพมาใส่อะไรก็ตาม ถ้ามันเป็นเรื่องของธุรกิจ มีการเรียกรายได้ มีรายได้เข้ามาเนี่ยค่ะ มันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ระวังให้ดีนะคะ คนที่จะ นำภาพของคนอื่น นำเพลงของคนอื่นมาใช้ หรืออีกอย่างหนึ่งง่ายๆเลยค่ะ Windows โปรแกรมต่างๆ ที่เราโหลด ที่ไม่ใช้ของจริงอะค่ะ ที่เราโหลดมาจากในอินเทอร์เน็ตนำมาใช้เนี่ยค่ะ สิ่งเหล่านี้เขาจะเรียกว่า ลิขสิทธิ์นะคะ สุดท้ายค่ะ สุดประเด็นที่4นะคะ เป็นประเด็นของการเข้าถึงข้อมูลนะคะ การเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นนะคะ โดยที่ไม่ได้รับความยินยอม ถือเป็นการผิดจริยธรรมนะคะ เช่น มันลักษณะคล้ายๆกับ การละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลเลย เพราะบางครั้งเนี่ยการเข้าถึงข้อมูลนะคะ เราจะมีการระบุไว้ว่าใครมีการกำหนดสิทธิ์ไว้เลยว่าใครเข้าถึงข้อมูลตรงไหนได้บ้างนะคะ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันผู้ไม่ประสงค์ดีหรือผู้บุกรุกอะค่ะ ที่เขาจะเข้ามาโจมตีระบบเครือข่ายขององค์กร ตลอดจนถึงการลักลอบเข้ามาใช้ข้อมูลโดยไม่ได้รับอนุญาตนั่นเองค่ะ พอพวกนี้ค่ะ มันอาจทำให้เกิดความเสียหายให้แก่องค์กรได้ เช่นอะไร เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูแล้วเด็กๆจะอ๋อขึ้นมาทันทีเลย ข่าวนี้แบบว่าล่ามาแรงเลย ใหม่ๆสดๆเลย ศาลรัฐธรรมนูญ เว็บไซต์ศาลรัฐธรรมนูญนะคะ โดนแฮกเกอร์ แฮกเข้าไปแล้วใส่ MV เพลงนี้นะคะ เพลงนี้เป็นเพลงของ ศิลปินท่านหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่ากิโยคินนะคะ เป็นเพลงของกลุ่มฮิปฮอปกลุ่มหนึ่ง ที่มันเป็นเนื้อหาเพลงเกี่ยวกับเรื่องของศาลเตี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ แฮกเกอร์ เข้าไปในเว็บของศาลรัฐธรรมนูญแล้วทำการแขวน MV นี้ไว้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าผิดนะคะลูกนะคะ เห็นไหม 4 ประเด็นง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ เพื่อให้เราใช้ เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างระมัดระวังนะคะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ย มีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปค่ะ คุณครูอยากจะสอบถามเด็กๆว่า สมมุติ นักเรียนเป็นเจ้าของร้านรับสกรีนลายเสื้อ และมีลูกค้าติดต่อมาให้ผลิตเสื้อรูปการ์ตูนที่ตนเองไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ นักเรียนจะมีวิธีการในการรับมือกับลูกค้าอย่างไร เด็กๆคิดซิว่า เฮ้ย เราเป็นเจ้าของร้านสกรีนลายเสื้อ และเผอิญมีลูกค้ามาสั่งเสื้อ 500 ตัว สกรีนเป็นรูปคิตตี้ 200 ตัว หมีพู 200 ตัว โดเรมอน 100 ตัวแบบนี้ค่ะ อุ๊ย 500 ตัว วันๆสกรีนเสื้อได้วันละเต็มที่ก็100 ตัว ไม่เคยมีออเดอร์เยอะขนาดนี้เลย เราจะรับไหมคะ เราก็คงอยากได้เงินใช่ไหม แต่คิดให้ดีๆนะ มันมีลิขสิทธิ์ของมันอยู่ การที่เราจะนำรูปภาพการ์ตูนเหล่านี้ค่ะ มาสร้างรายได้ มันไม่เหมือนกับคุณครูที่ครูเอามาใช้ในการสอนเด็กๆนะ อันนี้เราคุณครูเอารูปภาพมาใส่มันเป็นการสอน มันไม่มีรายได้ใช่ไหม แต่กลับกันถ้าเกิดเป็นการสร้างรายได้อะค่ะ มันจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์แหละ เด็กๆจะมีวิธีการอย่างไรในการรับมือกับลูกค้านะคะ แล้วหลังจากที่เด็กๆตอบคำถามครูได้แล้วว่าเฮ้ย สถานการณ์ข้างบนเนี่ยที่คุณครูพูดไปเนี่ย ในมุมมองของนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนเป็นผู้บริโภคและเป็นผู้ขาย นักเรียนควรจะมีความรับผิดชอบต่อกันอย่างไรนะคะ เราควรจะทำยังไงดีนะ สำหรับวันนี้เนื้อหาก็จะมีแค่นี้เลย คราวนี้เรามาดู แบบฝึกหัดที่เราจะทำกันนะคะ แบบฝึกหัดของวันนี้คุณครูจะยกสถานการณ์ขึ้นมา1สถานการณ์ให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่า มาร์คค่ะ เป็นเจ้าของเว็บไซต์ขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งเขาจะต้องเก็บข้อมูลลูกค้านะคะ ที่เป็นสมาชิกของเขาไว้นะคะ จากการที่เราสมัครสมาชิก ทีเนี้ย มาร์คอะค่ะ เขานำข้อมูลส่วนตัวของสมาชิก ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เบอร์โทร ระดับรายได้ ไปขายให้กับบริษัทปล่อยสินเชื่อและบัตรเครดิต เพื่อประกอบการทำการตลาดของบริษัทดังกล่าว โดยที่ไม่แจ้งและก็ไม่ได้ขออนุญาตจากเจ้าของข้อมูล นี่ จากสถานการณ์นี้นะคะ มาร์คใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศในการประกอบธุรกิจอย่างไม่มีความรับผิดชอบด้านใด และอย่างไรนะคะจำได้ไหมคุณครูบอกไว้ว่า 4 ประเด็นมีอะไรบ้าง 1. ความเป็นส่วนตัว 2. ความถูกต้องแม่นยำ 3. ความเป็นเจ้าของ และ 4. การเข้าถึงข้อมูล นักเรียนคิดว่ามาร์คเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบด้านใดนะคะ 1 2 3 4 ด้านไหน และอย่างไรให้เด็กๆตอบคุณครูมานะคะ เขียนใส่สมุดได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งคำตอบใน Facebook กลุ่มได้เลย ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ